สวัสดีครับพบกับผม Tonmeechannel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านอาหารฝรั่งเศส ซึ่งวินเซนต์ทำงานอยู่ครับ Cheers
มันแปลกๆ
นี่ครับ
You,
วินเซนต์
I can give you. Uh, it's, it's too hot.
ตอนที่
If you want.
ไปเที่ยวกับเราข้างก่อน แต่ก่อนผมยาวนะครับ
You want ice?
ตอนนี้ตัดผมสั้นละอ่า
เอาก็ได้
คนสวยคนสวย
นิดหน่อยนิดหน่อย
สัมสัมภาษณ์นะครับ ชื่ออะไรครับ
สัมภาษณ์ว่าอะไรนะ
ชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำแข็งมาใส่น้ำแข็งเย็นๆข้างในอะแล้วมันมันฝาดหน่อยหน่อย
แกเป็นพนักงานที่นี่เหรอ
อืม
เป็นไงครับ เครื่องเครื่องดื่มเป็นไง
เออฝาดคอดีมากเลย
นี่ครับผมนี่เป็นไวน์แดงไวน์แดงกับแสงโสมแล้วก็
ผลไม้
ผลไม้มันจะมีแอปเปิลมีสับปะรดนะรสชาติก็
ไม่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 
รสชาติมันเหมือนในอะไรนะมันเหมือนไวน์เหมือนไวน์ผลไม้ในโลตัสอะ
ไวน์องุ่นอ่ะ
อ๋อ
แบบว่าไม่ใช่ไวน์ดำอะ
อ่า
อืม
เป็นไวน์องุ่น
อัน
แบบว่าไวน์ไวน์แบบเพิ่งหมัก
อันนี้มันมีแอปเปิลกับแคนตาลูปในพี่
อืม
ใช่เหรอ
ใช่เนี่ย
มันมีหลายอย่างมึงดูดิอ่ะ
มีหลายอย่างเห็นไหมเนี่ย
ผมผมไม่ได้ไอสับปะรดนะ ผมได้แต่แคนแคนตาลูป
เห็นเหลืองๆวะนี่เห็นไหม
เออเหลืองเหลืองอ่ะแคนตาลูปนะ
เราช้อนตักไง
โอ้ช้อนตักกินเหรอ
กินไปได้เต็มแล้ว มันนอกที่ผายแล้วพวกเราเนี่ย
อ่า ไม่เป็นไร
เคยกินแต่ไวน์แบบ
เรามันเด็กเด็กมันนอก
ไวน์องุ่นไวน์ แต่ไม่ได้กินแบบว่ามาผสมอะไรอย่างนี้
กินหนักไม่ได้ได้กับขับรถเรากลับทางไหนวะ
ดู ลูกค้าเขาแต่งตัวกันมา ดูเราแต่งตัวกันมา
แม็กซี่บุ๊
โอ้โห
แม็กซี่บุ๊กู
เสื้อยืด ผมนี่หนักเลย
เมอร์เมอร์ซีเมอร์ซีเออร์วินเซนต์
โอ้โห
ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเสียรสชาติ
กางเกงขาสั้นอีกนะ อ๋อ
Maybe we'll do same same every Friday, you know?
Every Friday
Maybe. Yeah.
yes oh it's yeah customer more every day
Now, but today, yeah, a lot because some people already go. Come early begins begins at five. Then some people come at five and already go. Uh, but yeah, no, not not every day like that. Sometimes no customer. Till COVID, you know, same same.
วันนี้วินเซนต์ดูหล่อเนาะ
Hey, if you you take the
อืม
ก็อย่างนี้แหละก็ใส่ไปกินข้าวที่ร้านพี่ก็อย่างเงี้ยก็ใส่ชุดอย่างเงี้ยไปกับคนเมื่อกี้
วินเซนต์ promote for here
what
promote
promo? Yeah,
เออ yeah for here
promo for me. Uh,
อ่า you
what I have to do? Oh,
ไอพี่ยังไม่มีภาพเลยว่ะ
uh, oh, I'm not good for that one. Uh, <laughs> I'm really not good for that one. Uh, What I gotta say? I don't know. You want a drink here? You can drink. <laughs>
<laughs>
Coffee, fuck off.
โอเค
วิเซน
เอาง่ายๆนะครับคุณคุณ
Like that?
คุณต้องการดื่มคุณคุณก็มาที่นี่
อ๋อดิ
Normally there, yeah.
<laughs> โปรโมทง่ายดี
Put on your knees, yeah.
อ๋อ
And but if, if
อันนี้จะเป็น napkin ของ
อืม
if you
ฝรั่งเศส
if you eat dirty, you know, you can put like that. Like you for the little children, we do like that. For baby, baby,
อ๋อ
อ๋อ
we put it here.
อ๋อ baby อ๋อถ้าเด็กๆก็ยัดอย่างนี้
<laughs>
แล้วแล้วโตแล้วต้องเอาไว้ตรงนี้
For baby.
แล้วเวลาพาเปิดปากก็
เดี๋ยว
ไอ้ยิงต้องไปประเทศเขา
จะให้ถ่ายไว้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะให้ถ่ายไหม
ใครโทรมาวะ
อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกในประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับ อันนี้
ครับ
วินเซนต์จะเป็นคนชวนมา
ครับ
<laughs> ผมนี่ไม่กล้ามาหรอกสักวันนะ
ครับผม ย้ายร้านมาตรงนี้รู้แล้วใช่ไหมครับ โอเคครับผม ครับเดี๋ยวเข้าไปหาแม่ผมได้เลยนะครับ
สายตา
ครับครับ
เหมือนนักธุรกิจอ่ะ
เออ ต้องเอาสูตรมาเนี่ย
ไม่ต้องมาหรอก
สร้างภาพ
กล้องยังสวยกล้องยังสวยหน้าจอไม่ให้ก็ดี
เดี๋ยวเอาของพี่ดิ
เดี๋ยว
อ๋อ อ๋อมันทอดเหรอ อ๋อทอดใช่ไหม
ซอส
อ่า
อัน อ๋อ
อ๋อแล้วก็จิ้มแล้วก็ทอด
สวัสดีครับผมวันนี้จะมากิน ฟองดูฟองดูอาหารฝรั่งเศสนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นเนื้อวัวเห็นปะ อันนี้เป็นเนื้อเนื้อวัวเนื้อวัวโคขุน แล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อเนื้อแกะ เอ้ยไม่ใช่เนื้อแกะเดียเดียเดียอ่ะ เนื้อกวางเนื้อกวางอันนี้เนื้อไก่ เนื้อไก่เนื้อไก่ชั้นดีเนื้อไก่ชั้นดีอันนี้จะเป็นเป็ดเห็นไหมเป็ดนี่มีหนังด้วยมีหนังเลยนะเป็ด มีหนังด้วย อ่ะเดี๋ยวกินอันนี้ก่อน จะกินเนื้อเนื้อกวาง นี่วิธีการทำนะครับ จิ้มมา จิ้มมาเลย จิ้มไม่ได้หรอก เอาหนึ่งนะ เอ้ยจิ้มมาอย่างนี้นะอันนี้เป็นไม้เสียบ ใส่ นี่นี่นี่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ขนมปังเกล็ดขนมปังแล้วแต่ใครจะชอบนะอันนี้แล้วแต่แล้วแต่ใครจะชอบอันนี้ลองดูก่อนก็ได้ อันนี้เกล็ดขนมปังฟองดูนี่นะ ก็จุ่มมาเลย จุ่มมาเลยแช่ไปก่อน นี่แล้วเราก็จะเสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้เป็นไก่ อันนี้เป็นไก่ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นเนื้อ มาดูของเรา ความสุกความดิบตามใจชอบนะฮะ อ่า นี่มาแล้ว อันนี้ไม่ชอบกินสุกมาก ดมก่อนอืมหอมหอมหอม แล้วก็นี่จิ้ม มันมีซอสให้เลือกนะครับ มันมีซีซ่าสลัด ซีซ่าสลัด แล้วก็ ชีสชีสสลัดปะ มันเป็นเหมือนน้ำสลัดอ่ะ เนี่ย แต่อันนี้ชอบกินอันนี้มากกว่า อร่อย นี่นะ อืม เออ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Tonmeechannel ของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ